เมื่อเดินให้รู้ตัวทุกก้าวที่เท้าแตะพื้น อย่าให้ใจลอยไปข้างหน้า หรือคิดฟุ้งซ่าน การเดินอย่างมีสติหมายถึงการใส่ใจในสิ่งที่กำลังทำโดยตรง ไม่ต้องรีบหรือเบียดเบียนตัวเอง ความรู้สึกที่สัมผัสได้จากการเคลื่อนไหวของกาย คือสิ่งที่ทำให้จิตสงบลง และอยู่กับปัจจุบัน การเดินช้าๆ อย่างตั้งใจจะช่วยลดความฟุ้งซ่าน ความวิตกกังวล และความเหน็ดเหนื่อยของใจ เมื่อลองฝึกเดินอย่างมีสติเป็นประจำ จะรู้จักสังเกตความเคลื่อนไหวของกายใจได้มากขึ้น ความเข้าใจในธรรมชาติของอารมณ์และความรู้สึกจะเพิ่มขึ้น ทำให้ไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป และพบกับความสุขที่แท้จริงในความเรียบง่าย สติเป็นเครื่องมือที่ทำให้ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยความหมาย เริ่มต้นซอยเดินช้าๆ อย่างตั้งใจ